ใครได้สำเร็จ ถ้ามึงจะดูถูกกูสำเร็จคือมึงต้องดูปัจจุบัน แต่ขอโทษทีปัจจุบันกูสำเร็จเรียบร้อยแล้วมึงจึงดูถูกกูในปัจจุบันไม่ได้แต่มึงดูถูกกูในคนเก่าในอดีตได้ แต่คนเก่าในอดีตกูได้ทิ้งไปแล้วกูได้ตายจากคนเก่าของอดีตไปเรียบร้อยแล้วแต่กูมีชีวิตแห่งความสำเร็จในปัจจุบันเรียบร้อยแล้วมึงจึงดูถูกกูไม่ได้อีกต่อไป เพราะคนที่มึงดูถูกอยู่คือคนเก่าไม่ใช่คนปัจจุบันกูจึงไม่ทุกข์ร้อนกับปัจจุบันขณะเพราะปัจจุบันขณะกูดีขึ้นแล้ว จำไว้ให้แม่น กำลังใจที่ดีที่สุดที่มึงชอบขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจหน่อย กำลังใจที่ดีที่สุดในชีวิตของพวกมึงทุกคน คือความจริง ความจริงตรงหน้ามึงในปัจจุบัน นั่นแหละกำลังใจที่ดีที่สุด ทำไมกูถึงทนอยู่ได้ในปัจจุบันทั้งที่คนด่าใส่ร้ายป้ายสีมากมายเพราะกูยอมรับความจริงตรงหน้าว่าปัจจุบันคือความจริง นี่คือกำลังใจกู กำลังใจกูคือความจริงตรงหน้าว่าปัจจุบันขณะกูทำทุกอย่างสำเร็จหมดแล้ว กูจึงไม่สนใจกับอดีตที่ผ่านมาเพราะจบไปหมดแล้ว นั่นไม่ใช่กำลังใจกูนั่นคืออดีตที่จบไปแล้วแต่ปัจจุบันขณะกูนี้ต่างหาก ปัจจุบันขณะกูสำเร็จแล้วกูเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วนี่แหละจึงเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดในชีวิตกูคือกูยอมรับตามความเป็นจริง นี่แหละกำลังใจในชีวิตมึง ไม่ต้องไปหากำลังใจจากใครไม่ต้องไปหาคำโก้หรูสวยหรูจากใคร หาความจริงตรงหน้าจากปัจจุบันในชีวิตของมึงเอง ปัจจุบันมึงยังไม่ดีให้กำลังใจแก่ชีวิตของตัวเองไม่ได้เปลี่ยนให้มันดีซะเมื่อมันดีแล้วนั่นแหละกำลังใจ คือทำให้ตัวเองสำเร็จให้ได้ จะมากจะน้อยนั่นคือกำลังใจมากน้อยตามกำลังคือการกระทำของตัวมึงเอง คือความจริง กูพยายามสอนความจริงตลอดเวลาใครรับความจริงในชีวิตของตัวเองได้คนนั้นย่อมมีความสุข ใครปฏิเสธความจริงในชีวิตของตัวเองคนนั้นย่อมมีความทุกข์ มึงจดจำในชีวิตของตัวเองไว้ให้แม่น ไม่มีใครช่วยมึงได้นอกจากตัวมึงเองบวกกับคำสอนของพระพุทธเจ้า เปลี่ยนแปลงชีวิตมึงได้ กูใช้คำสอนพระพุทธเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองแล้วจนกูเดินมาถึงจุดในปัจจุบันนี้ได้ ไม่ว่าคนจะน้อยไม่ว่าคนจะมากกูก็ยังรักษาความสำเร็จนี้ของกูไว้ได้ จะมากจะน้อยตามอัตภาพแต่กูไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งใดเพราะกูปลดเปลื้องภาระทุกอย่างออกจากใจหมดแล้วกูจึงไม่ต้องทุกข์ร้อนกับสิ่งใด ไม่ต้องกังวลกระวายกับสิ่งใดเพราะกูมีความจริงอยู่ตรงหน้า กูยอมรับความจริงอยู่ตรงหน้า กูจึงไม่ต้องทุกข์ แล้วไม่ต้องทุกข์กับใครไม่ต้องทรมานใจกับใครไม่ต้องกังวลกับใครไม่ต้องค่อนแขวะใคร ใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองกับหลักธรรม กูจะไม่ต้องพึ่งใครพึ่งตัวเองพึ่งธรรมะพุทธเจ้า ถ้ากูทำได้ พวกมึงก็ทำได้ ธรรมะนี้ ไม่ยากเกินไปสำหรับพวกเราทุกคนที่จะรู้เห็นตามได้ กูชั่วขนาดนี้ กูล้มเหลวขนาดนี้ กูล้มละลายขนาดนี้ กูยังสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ทำไมมึงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ แค่นั้น ไอคนชื่อซีสลินวีเนี่ย มันบอกว่าพึ่งเงินบริจาค ถ้าไม่รู้อะไรจริงจริงๆก็ไม่ต้องพูดก็ได้เนาะ มึงอยากดูรายได้กูไหมล่ะ รายได้ที่มาจากการขายของกระทบยอดกับ TikTok ตรงได้เลยนะ ว่ารายได้กูเนี่ย ขนาดไหนอยากเห็นไหมล่ะ นัดกูมาได้นะแล้วมานั่งที่บ้านกู กูจะให้บัญชีเนี่ยนั่งชี้แจงว่ารายได้กูมาจากไหน เอาไหม อยากเห็นไหมล่ะถ้ามึงมั่นใจว่ากูเนี่ยใช้เงินบริจาคในการเลี้ยงชีวิตตัวเอง พึ่งเงินบริจาคในการใช้หนี้สิน ไปหาหลักฐานมา ถ้ามึงหาหลักฐานไม่ได้ ก็เตรียมตัวนะ เพราะกูประกาศแล้วว่ากูจะฟ้องคนที่ใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริง เตรียมตัวด้วยละกัน กูไม่ปล่อยไว้แล้วนะเพราะมันทำให้กูเสียชื่อเสียงมามากพอแล้ว กูไม่ปล่อย ทั้งทั้งที่กูไม่ได้ทำแต่ก็บอกว่ากูทำ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูเปิดรับบริจาคเลยใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์อาจารย์ตั้งกองผ้าป่าหนึ่งกอง เป็นผ้าป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเมษายนหกแปดอาทิตย์นี้ อาจารย์พาคนพันกว่าคน ขึ้นรถบัสยี่สิบเอ็ดคัน เดินทางไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามอาทิตย์นี้ เต็มหมดแล้วทุกคนไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอาจารย์ควักเงินตัวเองออกทั้งหมด ส่วนเงินกองนี้โอนตรงเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ดึง statement ชี้แจง หน้าเพจ Facebook คนตื่นธรรม สามารถร่วมบุญได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U กูรับบริจาค ใครจะด่ากูว่ากูฉ้อโกงบริจาคไม่เป็นไรเชิญด่าไปเลย เอาตำรวจมาจับกูให้ได้ก็แล้วกัน เชิญเลยทำให้เต็มที่แต่เอาตำรวจมาจับกูให้ได้ แค่นั้นเองจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำได้หมดแต่เอาหลักฐานมาด้วยอย่าพูดหลักลอย ใครต้องการร่วมบุญ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุ อาจารย์ต้องการเอาเงินนี้ไปถวายวัดเพื่ออะไรเพื่อให้วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดนี้นำเงินจำนวนนี้ไปใช้เผยแผ่พระศาสนาสืบต่อไป การเผยแผ่พระศาสนาจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมาก อาจารย์จึงรวมเงินกฐินครั้งนี้ผ้าป่าครั้งนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดอาจารย์ตั้งกองผ้าป่านี้ขึ้นด้วยตัวเอง เป็นผ้าป่าเพื่อวัดป่าสัทวีธรรมารามเป็นข้อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้าเป็นเนื้อนาบุญแก่โลกเราจะรวมตัวกันไปทำบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชาสุภัทโทกองบุญนี้อาจารย์ตั้งเองไม่เกี่ยวกับวัด ไม่เกี่ยวใครต้องการร่วมบุญกดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไซ สาธุ เอ วงกลม เอส เอ ที ยู ชื่อบัญชีเป็นชื่ออาจารย์เอง ณัฐพลบุญสาอย่าโอนบัญชีอื่นนะ ณัฐพลบุญสา ช่วยกันผลักดัน ทำบุญร่วมกันใครไว้ใจอาจารย์โอนมาใครไม่ไว้ใจอาจารย์ไม่ต้องทำ ง่ายๆแค่นั้นเอง แจ้งเงินนิดนึงปัจจุบันขณะตอนนี้รับบริจาคล่าสุดได้แล้วห้าแสนกว่าบาทแล้ว แค่เมื่อวานวันเดียวก็ห้าแสนเมื่อเช้าอาจารย์ไม่ได้บอกใช่ไหมบอกเมื่อวานใช่ไหมบวกมาอีกประมาณห้าแสนสี่หมื่นห้าหมื่นกว่าบาท ล่าสุดห้าแสนกว่าบาทแล้วอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนด้วย ล่าสุดห้าแสนกว่าบาทแล้วอนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยอาจารย์ตั้งเป้าไว้ว่าประมาณหนึ่งล้านบาท ตั้งเป้าไว้ว่าหนึ่งล้านบาท จะถึงไม่ถึงไม่รู้ตามเหตุตามปัจจัยหรือถ้าเกินตามเหตุตามปัจจัย เกินได้ก็ยิ่งดีท่านจะได้นำไปทำประโยชน์ต่อไปได้แค่นั้นเลย อาจารย์แจ้งยอดแล้วนะ ห้าแสนกว่าบาทความร่วมแรงร่วมใจของคนตื่นธรรมเรา ที่จะร่วมใจร่วมแรงร่วมใจกันในการทำกองผ้าป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่าสัทวีธรรมารามในครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จ แล้วรออาจารย์ชี้แจง ให้กระทบยอดให้ตรงกันแล้วไปตรวจสอบชื่อตัวเองว่ามีอยู่ใน statement ไหม วันเวลาที่เราโอนไปตรงกับเวลาที่เราโอนตามสลิปไหมเก็บสลิปไว้ด้วยนะ จะได้เอาสลิปของตัวเองไปตรวจสอบกระทบกับยอด statement ได้ว่าเราโอนเข้าไปวันไหน statement มีชื่อเราไหมมียอดเงินเราถูกต้องไหมจะได้ไม่หาว่าอาจารย์เนี่ยตกแต่ง statement อย่างที่คนเขาคอรหากัน อาจารย์จะปิดรับบริจาควันที่ยี่สิบคือวันที่เดินทาง จะปิดรับบริจาควันนั้นเป็นวันสุดท้าย ชี้แจงให้ทราบอย่างนี้นะ บัญชีนี้อาจารย์จะเปิดรับบริจาคสองกองบัญชีนี้นะจะเปิดรับบริจาคสองยอด ยอดแรกวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม หลวงพ่อกันหาสุกโมที่อาจารย์ทำผ้าป่าเพื่อวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม จะปิดรับบริจาควันที่ยี่สิบ เมื่ออาจารย์ทำพิธีถวายพระป่าทอดพระป่าอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อาจารย์จะโอนเงินเดี๋ยวนั้นตอนนั้นเข้าวัดเลย แล้วจะปิดยอดทันทีในวันที่ยี่สิบ จบภารกิจของกองบุญ ผ้าป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม หลังจากนั้นตัดยอดวันที่ยี่สิบนับจากเวลาที่อาจารย์โอนออกจบนับเป็นศูนย์บาท แล้วจะตัดยอดปุ๊บ เปลี่ยนเป็น ร่วมบุญสมทบกองผ้าป่าคนตื่นธรรม เพื่อวัดเพื่อหลวงพ่ออินถวายสันตุสโกวัดป่านาคำน้อย สักการะมุทิตาจิตวันที่ยี่สิบห้าต่อเลย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอาจารย์เดินทางไปอุดร วันที่ยี่สิบหกเนี่ยหรือยี่สิบเจ็ดเนี่ยไม่แน่ใจจะเป็นวันที่วันมุทิตาสักการะครูบาอาจารย์หลวงพ่ออินถวาย พูดง่ายๆคือวันคล้ายวันเกิดนั่นแหละ อาจารย์จะเดินทางไปอุดรวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะอาจารย์จะเดินทางเข้าไปกราบหลวงพ่ออินถวายเพื่อมุทิตาจิตหลวงพ่อสักการะหลวงพ่อในวันที่ยี่สิบห้าวัดป่านาคำน้อยอุดรธานีน่าจะประมาณบ่ายโมงตรง ใคร จะเดินทางไปวัดป่านาคำน้อยวันที่ยี่สิบห้าไปเจอกันที่วัดป่านาคำน้อยได้เลย เชิญเรียนเชิญทุกคนไปมุทิตาจิตหลวงพ่อกัน วันที่ยี่สิบห้านะเดี๋ยวอาจารย์จะไลฟ์สดด้วยจะขอโอกาสหลวงพ่อตั้งกล้องไลฟ์สดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าเราเนี่ยรวมเงินกันไปถวายมุทิตาสักการะหลวงพ่ออินถวายในวันที่ยี่สิบห้าที่วัดป่านาคำน้อย ดังนั้นอาจารย์พูดอย่างนี้นะ ยอดกองบุญเพื่อวัดป่าสัตวีธรรมารามพระป่าอาจารย์จะตัดจบวันที่ยี่สิบนับศูนย์บาทเมื่อไหร่กองต่อไปเงินบาทแรกที่เข้าวันที่ยี่สิบนับจากโอนเงินเข้าวัดเรียบร้อยแล้วจะตัดเป็นกองบุญเพื่อหลวงพ่ออินถวายวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีเพื่อสักการะมุทิตาจิตวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่ออินถวาย เอ้ยอะไรวะเนี่ย วัตถุสองอัน ให้เข้าใจตามนี้นะ ให้เข้าใจตามนี้นะ อ่าเพราะฉะนั้นจะมีสองกองบุญกองบุญนะโดยใช้บัญชีนี้ตอนนี้ ยังเป็นการรับกองบุญเพื่อวัดป่าสัทวีกามารามเป็นพระป่า กองแรก จนกว่าจะตัดวันที่ยี่สิบอาจารย์โอนเหลือศูนย์บาทปุ๊บประกาศปุ๊บยอดนั้นนับหนึ่งใหม่เป็นเพื่อวัดป่านาคำน้อยอุดรธานี หลวงพ่ออินถวายเป็นพระป่า อีกกองหนึ่งพระป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่านาคำน้อยอุดรธานี กองบุญนี้ ปะปะผ้าป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามโคราช หลวงพ่อกันหาสุกโม ทุกกองบุญอาจารย์ทำเองทั้งหมดไม่เกี่ยวกับวัดอาจารย์ทำเพื่อถวายวัดโอเคนะ number one ทุกคนเยี่ยมมาก สละด้วยกัน ตามกำลังทรัพย์นะ ตามกำลังทรัพย์ ทุกคนต้องช่วยกันตรวจสอบอาจารย์นะ เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรม ตรวจสอบไม่ใช่ใส่ร้าย ไอ้ทุกวันนี้ที่มันทำกันตั้งข้อสังเกตว่าอันนี้เรียกใส่ร้าย เจตนามึงไม่บริสุทธิ์ อย่ามาตั้งข้อสังเกต ก่อนจะตั้งข้อสังเกตบ้านกูใครก็รู้จัก เดินมาหาบ้านกู ช่องทางกูมึงก็รู้จัก ติดต่อเข้ามาหาแอดมินกูขอดูบัญชีขอดูยอดขอดูยอดบัญชีบริจาคหน่อยขอดูการโอนเข้าโอนออกของบริจาคหน่อย ก่อนมึงจะไปตั้งข้อสังเกตไม่ต้องสารแหนไปตั้งข้อสังเกตเดินมาถามกูเลยกูจะเปิดข้อมูลให้มึงดูเลย จะได้ไม่ต้องไปตั้งข้อสังเกต จำไว้เนาะ การตั้งข้อสังเกตของมึงเจตนาไม่ดี การตั้งข้อสังเกตของมึงเจตนามึงคือใส่ร้ายป้ายสี อย่าดัดจริตมาอ้างว่าตั้งข้อสังเกตเงินบริจาคอย่าดัดจริต โชว์สันดานมึงออกมาเลยว่ามึงต้องการใส่ร้าย ถ้ามึงตั้งเจตนาจริงมึงต้องมาตั้งต่อกูต่อหน้านี่ไม่ใช่ไปตั้งต่อสังคม มึงต้องเดินมาหาหลักฐานจากกูนี่เฮ้ยเบียร์ขอดูหน่อยจริงไหม นี่สิเรียกว่าการตั้งข้อสังเกตมึงเดินมาเจอกูตอนไหนก็ได้กูไปบรรยายทุกที่ทุกทางทั่วประเทศไทย เจอกูง่ายเหรอก็เจอกูยากเหรอไม่ได้ยากเลย เพราะฉะนั้นการตั้งข้อสังเกตของมึงไม่ได้ตั้งข้อสังเกตด้วยความสัตย์สุจริต มึงอย่าดัดจริตอ้างว่าตั้งข้อสังเกตอย่า อย่ามาตามหาความโปร่งใสทั้งๆที่มึงมีเจตนาทำร้ายกู อย่ามาพูดแบบนี้ดัดจริต อยากรู้อะไรเดินมาถามกูเลยกูมีหลักฐานทุกอย่างกูจะชี้แจงให้มึงฟังมึงจะได้ไม่ต้องไปโพสต์ตั้งข้อสังเกตคนตื่นธรรมรับเงินบริจาคถวายวัดจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ไม่ต้องจ้าดัดจริต เดินมาถามกู กูบอกมึงปุ๊บจะได้ไม่ต้องไปโพสต์ถามถามกูนี่เพราะกูเป็นคนรับบริจาค มึงไปโพสต์มึงถามใครกูถามแค่เนี้ย ถามใครมึงต้องเดินมาถามกูสิว่ากูเป็นคนเปิดรับบริจาค ในเมื่อมึงอยากซักฟอกกูมึงต้องเดินมาถามกูไม่ใช่ไปตั้งกระทู้ถามใน เฟซบุ๊ก ดัดจริต อย่าลืมนะร่วมบุญได้ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ร่วมบุญได้เลย ผ้าป่าเพื่อวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม วันอาทิตย์นี้ แล้วใครที่เดินทางไปกับอาจารย์อาทิตย์นี้ เตรียมตัวเองให้ดีๆนะ วันอาทิตย์นี้เราเดินทางไปรถบัสตั้งยี่สิบเอ็ดคันนะเตรียมตัวเองให้ดีอย่าเป็นภาระแก่ใครอาจารย์พาพวกเราไปเจอครูบาอาจารย์พวกเราไม่ต้องเสียเงินสักบาทข้าวก็ไม่ต้องเสียน้ำก็ไม่ต้องเสียอาจารย์จัดแจงจัดการให้ทั้งหมด ไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคนะเงินบริจาคส่วนเงินบริจาคนะ เออเงินที่อาจารย์พาคนพันกว่าคนรถบัสยี่สิบเอ็ดคันข้าวสามมื้อ มื้อกลางวันเนี่ยเป็นมื้อที่หลวงพ่อเลี้ยง มื้อเช้ากับมื้อเย็นอาจารย์เป็นคนเลี้ยงกับค่ารถบัสทั้งหมด อาจารย์เป็นคนจ่ายเองด้วยรายได้ของตัวเอง ไม่ได้รับบริจาคจากใครมาเงินตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะมีเจ้าภาพรู้สึกจะคนสองคน อาจารย์ให้เขาจ่ายตรงเลยไม่ต้องมาจ่ายที่อาจารย์ รู้สึกว่าค่ารถบัสเนี่ยจะมีคนคนหนึ่งที่ช่วยจ่ายรู้สึกจะเป็นคุณเล็กนะถ้าจำไม่ผิด คุณเล็กคุณเล็กเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพช่วยอาจารย์เขาแบ่งเบาภาระอาจารย์เนี่ย จ่ายไปแล้วค่ารถบัส ยี่สิบเอ็ดคันสามแสน อาจารย์จ่ายให้บริษัทไปแล้วแสนห้า คุณเล็กเขาก็บอกว่าอยากแบ่งเบาภาระอาจารย์เพราะอาจารย์ไม่รับบริจาคคุณเล็กก็เลยอยากจะรับผิดชอบค่ารถบัสอีกแสนห้า ก็เลย โอนเงินอาจารย์บอกว่าไม่ต้องเอามาให้อาจารย์โอนตรงเข้าบริษัทไปเลยจะได้ครบสามแสน อย่างนี้อาจารย์รับโอนตรงเข้าบริษัทไม่ต้องเอาเงินมาให้อาจารย์ แต่อาจารย์ไม่เปิดรับบริจาคไม่เปิดอาจารย์ใช้รายได้ตัวเองส่วนใครช่วยได้ตรงไหนก็ช่วยแต่ช่วยตรงที่ไม่ต้องเอาเงินสดมาให้อาจารย์จ่ายตรงไปที่บริษัทแต่ละที่เลย ไม่รับบริจาครอให้มูลนิธิสำเร็จนั่นแหละถึงจะรับบริจาค ในเรื่องของการต้องแบ่งค่าใช้จ่ายนะเพราะจัดการในมูลนิธิมันไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าอาจารย์รับบริจาคมาแล้วมันโอนออกหลายยอดเนี่ยมันมีโอกาสมันมีความสุ่มเสี่ยงอาจารย์เลยไม่รับบริจาคเลย เดี๋ยวจะมีอีกแม่ปิ๊ดปีด้วยนะ ไอชื่อแม่ปิ๊ดปีอาจารย์จำชื่อเขาไม่ได้ว่ะ หมาหมาเขาชื่อปิ๊ดปี กูก็เรียกแม่ปิ๊ดปีตามเขาเขาเรียกกันมากูก็เรียกตามเขาจนกูไม่รู้แต่ว่าชื่อจริงเขาชื่อว่าอะไร กูรู้แต่ว่าแม่ปิ๊ดปีนี่ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะที่ที่จะร่วมด้วยมั้งไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่จำไม่ได้เดี๋ยวต้องถามอีกทีหนึ่ง มันจะมีสองคนหลักๆอะนะคุณเล็กกับแม่ปิ๊ดปีเนี่ย นี่ก็ช่วยเหลือกูซื้อน้ำพริกกูทีเป็นหมื่นอย่างเงี้ยสองคนเนี้ยซื้ออะไรกูไม่รู้ซื้อไปทำอะไรนักหนาซื้อไปถมบ้านเออคุณแก้ว คุณแก้วกับคุณเล็กที่เขาช่วยจริงๆมันมีคนช่วยอีกหลายคนแต่อาจารย์จำไม่ได้มันเยอะ แต่อาจารย์โดยมากอาจจะจะให้เขาโอนตรงบางทีก็ซื้อของมาให้ซื้ออะไรมาให้ อย่างอีกคนหนึ่งชื่อคุณอะไรว่ากูจำชื่อแล้วผู้ชายอ่ะเนี่ยกูก็ไม่ได้เรียกเขานานไม่ได้เจอกันนาน คุณอะไรวะ ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่ซื้อจอเครื่องขยายการด่าให้กูเนี่ยโทรศัพท์ก็ซื้อให้อะไรก็ซื้อให้เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลนี่ก็ก็นี่ก็ให้เยอะเหมือนกัน คุณหนึ่งเออโอ้กูก็กูก็ลืม คุณหนึ่งคุณหนึ่ง นี่ก็อีกคนหนึ่ง จริงๆมันมีอีกหลายคนอาจารย์นึกไม่ออกมันเยอะขออนุโมทนากับทุกคนด้วยที่ร่วมแรงร่วมใจกันในการพาคนเนี่ยไปเจริญกุศล ในการพาคนเนี่ยไปได้ยินได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์อนุโมทนากับทุกคน ทั้งคนที่อาจารย์เอ่ยชื่อและคนที่อาจารย์ไม่ได้เอ่ยชื่อ ขออนุโมทนาทุกคนและขอโทษด้วยที่คนอาจารย์ จำชื่อไม่ได้มันมีทั้งเล็กๆน้อยๆทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือมันร่วมแรงร่วมใจกันจนเกิดขอบคุณแอดมินทุกคน แอดมินลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนเก้าสิบร้อยกว่าคนเนี่ยที่เป็นแอดมินอาจารย์มาช่วยเหลืออาจารย์โดยไม่ได้รับเงินรับทองเลย แอดมินอาจารย์เนี่ยที่เรียกว่าแอดมินแอดมินหรืออาสาสมัครแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครได้ตังค์เลยนะ ทุกคนมาทำด้วยความสัตย์สุจริตมาทำด้วยการสละใจตัวเองเพราะเห็นว่าอาจารย์ทำประโยชน์เพื่อพระศาสนาจึงอยากสนับสนุนอาจารย์เพื่อให้อาจารย์เนี่ยช่วยเหลือคนอื่นต่อไป เขาจึงมาช่วยเหลืออาจารย์สละตัวเองแบ่งปันเวลาตัวเองเพื่อช่วยเหลือกิจการงานตัวนี้ สละตัวเองแบ่งปันเวลาตัวเองเพื่อช่วยเหลือกิจการงานตัวนี้ขอบคุณ ขอบคุณแอดมินทุกคน ที่ช่วยเหลือกิจการงานตรงนี้ พาคนเนี่ยอย่างแอดมินเนี่ยต้องคุมรถบัสไปยี่สิบเอ็ดคันแอดมินหนึ่งคันเนี่ยต้องมีประจำรถเนี่ยอย่างน้อยสามคน มีแอดมินประจำสามคนสามคนสามคนแล้วมีแอดมินประจำจุดอื่นอีกมากมาย เขาสละตัวเองสละเวลาตัวเองในการไปดูแลเราทุกคนที่อยู่บนรถบัส คนเป็นพันคนน่ะ แต่เขาไม่ต้องการเงินแม้แต่บาทเดียวเขามาทำด้วยใจบริสุทธิ์เพราะเห็นว่าเกิดประโยชน์ เนี่ย เพราะเห็นว่าเกิดประโยชน์ ต่อ ศาสนาเกิดประโยชน์ต่อคนมากมายที่อาจารย์พาคนไปฟังธรรมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เนี่ยเขาก็สละตัวเองมาหลายคนสละอยู่เบื้องหลังบางคนสละอยู่เบื้องหน้าบางคนสละเบื้องหน้าบ้างเบื้องหลังบ้าง ขอบคุณทุกคน อนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่สนับสนุนส่งเสริมอาจารย์มาตลอดขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลืออาจารย์ตลอดขอบคุณที่ช่วยเหลือกิจการงานพระศาสนามาตลอดขอบคุณและอนุโมอนุโมทนาอย่างจริงใจที่พวกเราช่วยเหลือในกิจการงานสนับสนุนอาจารย์ก็เท่ากับสนับสนุนทุกๆคนเพราะถ้าไม่มีอาจารย์มันก็จะไม่มีคนมากมายมารวมตัวกันฟังธรรมได้มากขนาดนี้ ถ้าอาจารย์ไม่เริ่มในการสอนธรรมและไม่มีพวกเราสนับสนุนคอยช่วยเหลืออาจารย์อาจารย์ก็จัดงานปฏิบัติธรรมใหญ่ๆเดือนละเป็นพันคนหลายพันคนสี่พันคนไม่ได้ ถ้าไม่มีแอดมินไม่มีคนสนับสนุนส่งเสริมไม่มีพวกเราทั้งหลายมาร่วมกันไม่มีมันก็จะจัดไม่ได้อาจารย์ไม่มีแอดมินอาจารย์ก็จัดงานใหญ่ไม่ได้ คนที่จะมาฟังธรรมเยอะๆไม่มีอาจารย์ก็ไม่มีใครที่จะมานั่งสอนใหญ่ๆแบบนี้ได้ มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครจัดงานใหญ่ๆแต่โอกาสในการจัดและเขาจะไปรวมตัวกันได้มากขนาดนั้นมันไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้มันเป็นอินทรีย์บารมีแต่ละคนที่เขาสะสมบารมีมานี่คือบารมีอาจารย์ในการรวมคนทีหนึ่งได้มากขนาดนี้เป็นบารมีของอาจารย์ คนก็เลยสนับสนุนส่งเสริมบารมีอาจารย์ให้สามารถทำให้คนเนี่ยมารวมตัวกันและมีโอกาสได้ฟังธรรมได้มากที่สุด อนุโมทนากับทุกคนขอบคุณทุกคน ที่ช่วยเหลือกัน อาจารย์พูดถึงบ้างไม่พูดถึงบ้างอย่าน้อยเนื้อต่ำใจ อาจารย์เห็นบ้างไม่เห็นบ้างอย่าน้อยเนื้อต่ำใจแต่ในใจอาจารย์ขอบคุณทุกคน อาจารย์รู้สึกขอบคุณทุกคนอนุโมทนากับทุกคน แต่แค่อาจารย์เดินเข้าไปขอบคุณด้วยตัวเองทุกคนไม่ได้ อาจารย์เดินไปอนุโมทนาด้วยตัวเองทุกคนไม่ได้มันเยอะมาก มันเข้าไม่ถึงเราเข้าไม่ถึงอาจารย์อาจารย์ก็เข้าไม่ถึงเราเหมือนกันเพราะมันมากมายมหาศาลไปหมดก็ต้องขอบคุณและก็ต้องขอโทษด้วย อนุโมทนาทุกคนจริงๆอนุโมทนากับทุกคนมากๆขอให้เดินกันไปแบบนี้จนถึงวันสุดท้ายที่เราจะสร้างเหตุสร้างปัจจัยด้วยกัน ทำไปแบบนี้จนกว่าอาจารย์จะหมดวาระโอกาสในทางโลกในฐานะฆราวาส แล้ววันหนึ่งจะกลับมาเจอกันในฐานะพระภิกษุสงฆ์หรือจะเจอกันในฐานะใดก็ให้เป็นโอกาสต่อๆไปในอนาคตการข้างหน้า แต่ขอให้สนับสนุนทุกๆคนที่สอนธรรมะ ไม่ใช่สนับสนุนเฉพาะอาจารย์แต่ให้สนับสนุนกับทุกๆคนที่สอนธรรมะพระพุทธเจ้า ช่วยเหลือเขาในกิจการงานพระศาสนาถ้าเขามีกำลัง มีปัญญามีความรู้ความสามารถในการสอนธรรมะนี้ให้คนตื่นรู้เข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้ ช่วยกันขวนขวายในการสนับสนุนบุคคลเหล่านั้นสนับสนุนพ่อแม่ครูบาอาจารย์สนับสนุนพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญสนับสนุนคนทุกคนที่เป็นฆราวาสที่สอนธรรมะ ได้อย่างถูกต้องได้อย่างจิตใจจำนงแน่วแน่ให้คนเนี่ยเข้าใจหลักคำสอนเดินออกจากความทุกข์สนับสนุนทุกๆคน อย่าสนับสนุนใครคนใดคนหนึ่งทุกๆคนที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาสนับสนุนสนับสนุนเขา อนุโมทนาสาธุกับเขายินดีกับสิ่งที่เขาทำขอฝากไว้ ฝากไว้กับทุกคนทุกคนทุกท่าน อนุโมทนาทุกคนจริงๆ ได้เวลาด่าต่อแล้วหมดเวลาแห่งความซาบซึ้งกูด่าต่อได้ เข้าสู่ช่วงเวลาการด่าจ้ะเวลาของการดราม่าได้จบเรียบร้อยแล้ว ใครจะร่วมบุญผ้าป่า ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ เน้นย้ำนะชื่ออาจารย์ณัฐพลบุญสา ชื่อบัญชีเป็นชื่ออาจารย์ณัฐพลบุญสา จำไว้นะ จำไว้ บัญชีนี้เท่านั้นนะอย่าไปบัญชีอื่นนะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเข้าไปกดเมนูหรือกดหมายเลขสามจะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ แล้วก็โอนได้เลย อนุโมทนากับทุกคน กองบุญผ้าป่าคนตื่นธรรมเพื่อวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม วันนี้อาจารย์ไปออกรายการ ชื่อเรื่องอะไรชื่อรายการเลยนะ คนดังนั่งเคลียร์ รายการวันนี้นะช่องแปด รายการสด อาจารย์ดีมากเลยนะเชื่อไหมว่าอาจารย์เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสในการไปออกรายการไหนที่จะมีโอกาสเคลียร์ตัวเองเลยตั้งแต่วันนั้นที่อาจารย์โดนดราม่าเยอะๆจนถึงวันนี้ ไม่มีเลยวันนี้มีโอกาสได้ไปออกรายการช่องแปดคนดังนั่งเคลียร์แล้วมีโอกาสชี้แจงในหลายๆเรื่องต้องขอบคุณรายการด้วย แล้ววันนี้ เดี๋ยวน่าจะมีรายการของคุณพุทธอภิวรรณด้วย ช่องแปดเหมือนกัน รายการอะไรน่าจะเป็นเนี่ยอีกประมาณสองทุ่มสองทุ่มครึ่งสามทุ่มช่วงประมาณเนี้ยเดี๋ยวจะมีรายการของคุณพุทธอภิวรรณด้วย เดี๋ยวคุณพุทธะก็น่าจะพูดเพราะว่าเขามาเขามาสัมภาษณ์แล้วหลังรายการ เดี๋ยวรอดูได้เลยเนี่ยหลังข่าวไอ้ช่วงข่าวอะไรช่วงประมาณเนี่ยเวลาประมาณเนี่ยที่คุณพุทธอภิวรรณอ่านข่าวเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกเนี่ย ไปรอดูได้เลย นั่นน่ะ ก็จะมีหลายๆประเด็นที่สรุปเป็นสั้นๆดีใจที่มีโอกาสได้ได้ออก อาจารย์ก็คิดนะว่าวันหนึ่งโอคงไม่มีโอกาสได้ชี้แจงอะไรแล้ว คงไม่มีโอกาสได้พูดออกรายการอะไรแล้วก็คงเป็นรายการปกติทั่วไป แต่วันนี้เริ่มมีโอกาสมาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ อย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้มาเคลียร์ตัวเอง ก็หวังใจว่าจะมีโอกาสในการออกรายการอื่นๆต่อไปเหมือนกับสมัยที่เราเคยออกรายการมีคนเชิญเราไปพูดประเด็นนะมีคนเชิญเราไปพูดประเด็นนี้ วันนี้เจอคุณจิตดีด้วยนะตัวจริงนางสวยอยู่นะ คุณจิตดีแต่ไม่มีโอกาสได้คุยกันนางเห็นอาจารย์แล้วนางก็ยกมือไหว้อาจารย์ ยกมือไหว้อาจารย์แล้วแต่อยู่นอกห้องไงเพราะอาจารย์กำลังนั่งคุยกับพิธีกรรายการอยู่เขากำลังถามอาจารย์หลายๆเรื่องอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์ก็นั่งคุยอยู่ในห้องคุณจิตดีเห็นก็มาอาจารย์ก็เห็นคุณจิตดี สวยนะตัวจริงนางอ่ะสวย น่ารักแต่ไม่ได้คุยนะแต่ตัวแต่ดูสภาพสารรูปนางอ่ะ สภาพนางอ่ะน่ารัก น่ารักน่ารักจิตดีจิตดีแต่ยังไม่เคยเจอคุณพุทธะนะยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเออลุยชนข่าวอะไรอะไร ช่องแปดช่องแปด วันนี้วันนี้ ณัฐพลจะไม่ใช่ณัฐพงศ์ ก็ไปดูย้อนหลังได้คนดังนั่งเคลียร์แล้วก็เดี๋ยวจะมีสกู๊ปข่าวสั้นๆของรายการคุณทุพะอภิวันลุยชนข่าวคุณพุทธะเขาสัมภาษณ์ไปแล้ว